มาอีกแล้ว มาจากไหนเนี่ย เธอมาหาฉันแล้วเหรอ มาจากไหน ดูสิ ดูสิคะ มาอีกแล้ว ไอ้ ตัวนี้มาจากไหนไม่รู้
In this world so big and wide,
อยู่ดีๆมาแง้วแง้วแง้ว
you're the one right by my side.
เออ มาทำความรู้จักกันเหรอ แหมอ้อนเก่งนะเราเนี่ย
Through the tears and through the laughter,
อ้อนเก่ง นะ หิวเหรอ ทุกคนค่ะ
you're the one I'm after.
น้องมาอีกแล้ว
For all the love you bring my way,
เดินมาแง้วแง้ว แง้วอยากจะขออะไรกินอะสิ แมวใครก็ ไม่รู้ค่ะ
just wanna take the time to say to all the ones who hold me dear,
รู้สึกว่า จะ ออกลูกแล้วมั้งนี่ ตอนนั้นมาท้องป่องๆออกลูกตรงไหน
I love you, my dear.
ฮะ ไปคลอดตรงไหน มา หืม
Through the night so big and wide, you're the one right by my side.
คลอดตรงไหนมา ดู สัญชาตญาณแมวเนาะ ขี้ อ้อน
Through the tears and through the laughter,
สงสัยจะได้เลี้ยงอีกแล้วมั้งคะ แมวจรอีกแล้วค่ะ แมวจร เลี้ยงแล้วก็ไปนะเธอ
you're the one I'm after.
ดูสิ
For all the
เช้ามา ก็
love you bring my way, I just wanna take the time to say
วันนี้ มาหาแต่เช้าเลย สงสัยจะ โชคดี <laughs> สงสัยจะโชคดีแล้วเรา
to all the ones who hold me dear,
เอาไง นะ เอานะ เอาไงจ๊ะ
I love you, my dear.
เธอ เธอชื่ออะไรไหนบอกสิ มาจากไหน เธอมาจากไหนเนี่ย อือหือ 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 มาจากไหน จ๊ะ
In this world so big and wide,
เราทำความรู้จักกันแล้ว
you're the one right by my side.
แมว จรค่ะ
Through the tears and through the laughter, you're the one I'm after.
มาอ้อนใหญ่ เลย เอาไงดี
For all the love you bring my way,
เดี๋ยวต้อง ดูพฤติกรรมก่อน
I just wanna take the time to say
ไม่ไปไหนเลยสีใหญ่เลยค่ะ
to all the ones who hold me dear,
อื ม วันนี้ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ
I love you,
วันหลังมานะ
my dear.
นะ โอเค เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะเธอ
Through the nights and through the days,
โอเคนะ บ๊ายบาย บายก่อน
you.
บาย โอเคค่ะ นั่น แมวจรค่ะทุกคน โอเคนะคะ บ๊ายบายเจ้าเหมียว บ๊ายบาย เหมียว บาย